เฮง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 ปังให้รวยดังๆและเฮงปังกว่าใคร โชคดีโชคดีมีชัย โชคดีโชคดีมีชัยให้รวยเร็วไวโชคดีโชคดี คิดเงินขอให้ได้เงินอย่าได้ขัดเขินเรื่องเงินต่อไป คิดทองขอให้ได้ทองอย่าได้หม่นหมองได้ทองเร็วไว คิดหวังในสิ่งใดๆหมายปองอยากได้อะไรให้ได้ดังใจสมใจ ดังหวัง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีที่รัก
หนุ่มสาวขอให้รวย
คนสวยมาแล้วจ้า
คนหล่อก็มาจ้า
วันนี้นะคะเรามาพบเจอกันในวันนี้เป็นเรื่องของ ความปังค่ะนะพี่จ๋านะคะใครเข้ามาขอคนละหนึ่งไลฟ์หนึ่งแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะวันนี้คุณจะได้เห็นอาจารย์ชาติอาจารย์เคนใน คลิปนี้จะเห็นเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะหลังจากไลฟ์แล้วเราจะทำการลบคลิปทิ้งค่ะเป็นการเฉลยเลขธูปแท่งแรกนะคะพี่จ๋านะคะทุกครั้งที่มีเลขธูปนะคะเราไม่สามารถเก็บคลิปทิ้งไว้ได้กราบขออภัยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะเพราะว่า เราเคย โดนปลิวกลางอากาศเพราะว่าเราเก็บ เลขธูปไว้นะคะแล้วก็ถูกปิดกั้นการมองเห็นอย่างหนักมากมัวมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์เคขออนุญาตนะคะเราจะได้รับชมกันในไลฟ์สดเราจะเฉลยเลขธูปเสร็จแล้วนะแท่งแรกเสร็จแล้วเนาะเราจะบอกสูตรห้าหางเลขเดินเร็วสามตัวรางวัลใหญ่สามตัวเด็ดนะคะจะบอกหมดเลยที่เป็นสูตรคำนวณด้วยนะคะพี่จ๋านะคะใครเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆท่านไหนที่เนี่ยพี่ๆท่านไหนที่ที่ฟังอยู่วันนี้เป็นโอกาสดีจังหวะเหมาะนะโอกาสดีจังหวะเหมาะนะหนูแถความที่หนูอยากให้พี่ได้เลขธูปเลขสูตรก่อนนะคะงวดที่แล้ว เลขเลขเวลาเลขหนูเข้าแล้วเนี่ย เวลาหนูลำแล้วหนูดีใจหนูจะลำนะคะขอบคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็มีทั้งกระแสแต่ส่วนใหญ่ส่วนมากเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ จะยินดีด้วย แต่ก็จะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าไม่เห็นเลยตอนไลฟ์ เห็นอีกทีหลังหวยออก ทีนี้หนูก็แถมมาตลอดนะคะสำหรับใครที่อยากได้เลขธูปเลขสูตรก่อนเพราะว่าบางคนบอกว่ามันชี้อาอาจารย์นะคะบรีดน้ำรหัสบอใบไม้คอควายเลขสองจ้ะ เก้าสิบเก้าไม่ขายให้สี่สิบเก้าบาทจ้ะนะจ๊ะ พี่พี่เอฟสินค้าวันนี้แถมเลขธูปเลขสูตรงวดหน้านะจ๊ะนะ ใครใครอยากได้ จี้องค์ที่อาจารย์เคใส่ คือจี้ที่อยู่หลัง กระถางธูปรหัสพอพานสองเจ็ดเก้าราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะที่รักจ๋า พี่อุศพี่อุศนีสวัสดีจ้ะที่รักจ๋า ทันไหมจ๊ะรหัสพอพานสองเจ็ดเก้านะ ที่อาจารย์เคใส่และที่อยู่หลังกระถางธูปเห็นไหมจ๊ะพี่จ๋า จะเป็นรุ่นที่ปังที่สุดเป็นพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ นะมีแก้วพญานาคหรือแก้วนาคราชหรือแก้วนาคา
เลขธูปเลขสูตรให้เฉพาะคนที่ ซี เอฟ สินค้าเท่านั้นนะครับ นะ
มีแฟนเพจบอกอยากได้ องค์ปู่ที่อยู่หลังกระถางธูปรหัสพอพานสองเจ็ดเก้าอาจารย์ชัดพิมพ์ให้หน่อยจ้ะ พอพานสองเจ็ดเก้าแต่ที่รักจ๋าราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะที่รักกราบขออภัยด้วยนะคะหนูอ่านคอมเมนต์แฟนเพจไม่ครบค่ะขออภัยด้วยนะคะคอมเมนต์ขึ้นเด้งเด้งขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะพี่จ๋านะคะ ทีนี้พี่ๆจะได้แคปทั้งเลขธูปเลขสูตรเลขเด่น นะสองตัวสามตัวครบเลยนะ นะนะ ทันไหมจ๊ะที่รักทันไหมจ๊ะ ทันไหมทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมทันไหม หลังกระถางธูปคือรหัสพอพานสองเจ็ดเราค่ะ กาแฟพี่วันเพ็ญจ๋าพิมพ์การหนึ่งไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังนะจ๊ะกล้วยกวนกอไก่กอไก่เลขหนึ่งค่ะ สามสิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทไม่ได้ขายค่ะกล้วยกวนกอไก่กอไก่เลขหนึ่งจ้ะที่รักนะอยากได้เบี้ยแก้เบี้ยแก้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กจ๊ะถ้าตัวเล็กบอใบไม้เลขสองร้อยเก้าสิบเก้าถ้าตัวใหญ่บอใบไม้เลขหนึ่ง สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นะตัวใหญ่คือใหญ่มากจริงๆนะจ๊ะที่รักแบบพกพาไม่ได้เลยจ้ะต้องไว้ที่บ้านอย่างเดียวนะจ๊ะ เลขเด่นคือศูนย์และหนึ่งจ้ะที่รักจ๋า ตัวสีน้ำเงินข้างบนสุดที่รักเห็นไหมจ๊ะศูนย์และหนึ่งเด้อพี่จ๋าเด้อเด่นนะคะคือเลขเดินเร็วนะคะ นะจ๊ะ สูตรสองตัวสูตรเดินเร็วสูตรสองตัวสูตรสามตัว แล้วก็เลขธูปพวกนี้เป็นธูปแท่งที่สองนะคะนะคะ อาจารย์มีเครื่องรางอันเล็กๆไหมครับ คุณตังครับคุณตังอยากได้เครื่องรางเกื้อหนุนอะไรเอ่ย
สำคัญนี้เลยค่ะ
เกื้อหนุนเรื่องอะไรจ๊ะอาจารย์เข้มี
วันนี้พระศิ พระศิวลีวันนี้เล็กๆพิมพ์เลย
หลายร้อยรหัสเลยจ้ะ พระศิวลีรหัสจอ จำรหัสไม่ได้ค่ะอาจารย์
จอจานวอแหวนเลขสาม
อ่าจอจานวาแหวนเลขสามค่ะพระพระศิวลีองค์เล็กๆเลยครับผมนะ
บาทเดียววันนี้
ปกติร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมไม่ได้ปล่อยเลยจ้ะ ขอค่าครูหนึ่งบาทค่าส่งเหมาจ่ายสี่สิบเก้าบาท ใครอยากได้องค์พระศิวลีทองเหลืองแท้นะทำพิธีแล้วเรียบร้อยพระศิวลีเป็นพระที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้มี ลาภมากจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะรหัสจอจานวแหวนเลขสามครับ นะเอฟได้เลยครับผม นะจ๊ะอ่ะ แฟนเพจถามว่ากล้วยตากกล้วยตากรหัสกอไก่ออ่างเลขหนึ่งกล้วยตากก็คือกล้วยอบน้ำผึ้งของป้าเพียรจ้ะ นะ สบู่ส้มสบู่สีส้มหมดแล้วบออาจารย์
สบู่สีส้มหมดจ้ะ
สบู่สีส้มหมดแล้วเบลเบลพี่จ๋ากราบขออภัยด้วยเด้อ สบู่สีส้มจะเข้าหลังวันที่เจ็ดจ้ะสบู่ทุกรหัสเลยจะเข้าหลังวันที่เจ็ดไปแล้วค่ะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
สบู่ทุกรหัสจะเข้าหลังวันที่เจ็ดไปแล้วจ้ะที่รักจ๋า รอหน่อยนะจอจานวอแหวนเลขสามให้ท่านละหนึ่งองค์นะคะพิมพ์จอจานวอแหวนเลขสามได้เลยจ้ะ นะให้ท่านละหนึ่งองค์ ร้อยเก้าสิบเก้าไม่ไม่ไม่ปล่อยนะเป็นงานทองเหลืององค์เล็กๆค่ะติดกระเป๋าสตังค์ก็ได้เพราะว่าตามตำนานความเชื่อแล้วเขาที่เขากล่าวขานกันมาเขาบอกว่า ศิวลีท่านทำจากทองเหลืองรหัสคือจอจานวอแหวนเลขสาม
อ่ะ
ให้ท่านละหนึ่งองค์องค์ละหนึ่งบาทจ้ะ
อาจารย์ขา
จ๋า
หกเจ็ดแปดสุดปัง
ว้าว หกเจ็ดแปดระวังกระดกเป็นเก้าด้วยอ้า ทูบแตกอาจารย์
อาจารย์ชัดขยับให้เลยเพื่อให้เห็นว่าธูปแตกอาจารย์ และอยากจะบอกแฟนเพจว่าธูปนี้แตกแบบ
ธูปแตกนะคะของจริงก็แตกเดี๋ยวอาจารย์เคอาจารย์ชัดเขาเก็บไว้ให้แฟนเพจดูแล้วเดี๋ยวเฉลยครบสองสองสองแท่งก่อนแล้วจะให้แฟนเพจดูจ้ะ สามตัวแตก สาธุขอให้พี่สาวคนสวยนะคะหน้าที่หมุน นะคะที่หมุนกงล้อที่กองสลากมาเจอหกเจ็ดแปดนะคะกระดกเป็นเก้าเจ็ดแปดก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ
นะ
กระดกเป็นเก้าเจ็ดแปดก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะที่รักนะคะ
อ่ะทุกคนแคปไว้นะ
จ้าทุกคนแคปไว้นะที่รักนะคะ ทุกคนแคปไว้เด้อพี่จ๋า ทันบ่นี่ ที่รักทันบ่ นะ ทันไหมจ๊ะที่รักทันไหมแคปทั้งหมดเลยนะธูปอาจารย์ชัดแตกจริงๆที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยที่อยู่ข้างตัวอาจารย์เคเนี่ย ก็คือหกเจ็ดแปดนี่แหละตอนนี้แตกอ้าออกอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เฉลยครบสองสองแท่งแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูจ้ะว่าแตกเยอะแค่ไหนนะคะ นะคะ จี้องค์พระศิวลี ที่